ไปฟาดไปตีสารพัดอย่าง ยังเอาขึ้นไปในยุ่งอีกยังก็ไปสีอีก สีแล้วยังมามาเข้าไปอีกไปนิ่งเข้าไปอีกเถอะนะ นั่นก็ยังไม่เสร็จนะยังเอาใส่ติดใส่กล่องเข้าไปอีก แล้วยังเอามาเคี่ยวอีก ไม่จบเคี่ยวแล้วก็ไม่เสร็จอีกยังกลืนเข้าไปอีก เอาสิ ตรงไหนนั่นจะเป็นอาหารที่บริสุทธิ์ได้ใช้ได้นะมันมีกี่ครั้ง การปฏิบัตินี้ถ้าใครน้อมเข้ามาไว้ในจิตของเจ้าของนั่นนะมันจะเรียบมันจะเฟ้นเหมือนตะแกรงมันร่อน มันจะเป็นอยู่นั่น อันนี้จะต้องเป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติมันเป็นเองของมัน จะดับตาลืมตาอะไรของมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น คือมันแก้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่จะสงสัย นี่มันรู้รอบคือมันมีอยู่เรียกว่าพุทโธ ตามภาษาธรรมะเราเรียกว่าภาวนาพุทโธคือความรู้รอบ เนี่ย ฉะนั้นจึงเอาคำนี้มาบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ บางคนก็ไปดูถูกอันนี้มันล้าสมัยแล้วมันสมัยเก่า เนี่ย ในความเป็นจริงเรื่องคำบริกรรมต่างๆนี่ครับมันไม่แปลกอะไรมากมายนะครับทำจิตของเราให้สงบเท่านั้น โดยทำวิธีนั่นโดยทำวิธีนี้มันต้องมีการละที่ครับคนปฏิบัตินี่มันต้องมีการละ ถ้าทำแล้วมันต้องมีการละที่ครับ มีการละ เรามองเห็นเลยมันมีการละ การปฏิบัตินี่มันต้องมีการละครับมันต้องเป็นไป มันจะต้องแปลก เราก็เหมือนกันเราจะนั่งอยู่ด้วยธรรมะเดินอยู่กับธรรมะนอนอยู่กับธรรมะ ขบฉันอยู่กับธรรมะทั้งนั้น มีข้อปฏิบัติอยู่มันเป็นอัตโนมัติของมัน มันจะต้องเป็นอย่างนั้นครับปฏิบัตินี้ นะ ฉะนั้นก็ บางคนก็ว่าสำนักนี้สอนสมถะหรือสอนวิปัสสนา นะ ผมแยกมีดเรื่องเดียวออกไม่ได้หรอกทางคมอยู่ทางไหนสันอยู่ไหนมีไหม แยกคมสันออกจากกันได้ไหมผมแยกไม่ได้ อืม จับมีดเล่มหนึ่งขึ้นมาเลยมีสันมีคมมีฟันเลย จะแยกคมแยกสันออกจากกันไม่ได้ มันเป็นใบพัดเรื่องกันอย่างนี้การประพฤติปฏิบัตินี้บัดนี้ทำสมถะบัดนี้ทำวิปัสสนาอันนี้คนไม่ไปรู้เรื่อง ตามความเป็นจริงมันจะไปพร้อมๆกัน มันจะไปพร้อมกันมันเป็นไวยพจน์ซึ่งกันและกัน ศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีสามอย่างนี้มันต้องไปรอบ ปกติของมัน มรรคคือการกระทำนี้ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เมื่อมีความเห็นชอบเท่าไหร่ เท่านี้ แต่ความดำริมันก็ชอบนะ การทำการงานมันก็ชอบ มันชอบไปหมดทุกอย่างอ่ะหมดมรรคทั้งแปดประการมันชอบไปหมดเลยทีเดียวแต่มันไม่หมด มันไม่พอมัน พอเห็นชอบแล้วก็เห็นชอบขนาดนี้มันก็เลยขนาดนี้ทุกอย่าง ดำริชอบขนาดนี้ซึ่งหนึ่งไปหนึ่งไปเรื่อยไป ถ้ามาเห็นชอบอย่างเด็ดขาดหมดก็หมดพร้อมกันเลย หมดต่างๆกันไปอย่างนี้ เห็นชอบแล้วดำริก็ชอบ วาจาก็ชอบการงานก็ชอบมันชอบไปทั้งหมดเลยไม่ชอบอันเดียวเท่านั้นนี่ นี่เมื่อเราทำสมถะคือความสงบแล้ว นี่แล้ว นะ ถ้ามันมีปัญญามันอยู่ไม่ได้อีกแล้ว ไม่รู้เรื่องอีกแล้ว ถ้าพูดถึงการประพฤติปฏิบัตินี่แล้วผมนี่ว่าปัญญามาก่อนเลย มาก่อนศีลมาก่อนสมาธิ ถ้าปัญญาไม่มีรักษาศีลไม่ได้ ทำสมาธิไม่ถูก นี่ถ้าเราพูดตามทางภาวนาของเรานะมันต้องมาอย่างนี้ แต่ทางปริยัติเขาต้องศีลต้องสมาธิต้องปัญญา อืมเอาไว้พันหลัง ถ้าเรามาทำกันจริงๆเนี่ยผมว่าปัญญามาก่อนเลย ถ้าปัญญาไม่มารักษาศีลไม่ได้ไม่รู้เรื่อง ทำจิตสงบไม่ได้ไม่รู้เรื่อง นี่ปัญญามันต้องมาก่อน นี่เมื่อพูดตามความจริงใจที่เราปฏิบัติแล้ว ซึ่งมันเกิดมันเป็นขึ้นมาจริงๆในใจของเรามันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นทุกคนให้เข้าใจ อยู่กับผมนั่นน่ะจะอยู่ไปเรื่อยๆไป อ่าผมจะเอาความดีให้ให้พวกท่านทั้งหลายไม่ได้ ให้ท่านดูเอาเหอะ ให้ท่านดูไปนานๆดูไป ทำไปดูไปเก็บไปเถอะค่อยๆเก็บไปเถอะ ใครมีปัญญาแล้วผมว่ามันมันไปได้ เราเป็นผู้ปฏิบัติ ตั้งใจปฏิบัติแล้วเราก็ต้องมาปฏิบัติตาเห็นก็ต้องปฏิบัติหูได้ยินก็ต้องปฏิบัติจิตใจสำนึกรู้ก็ต้องปฏิบัติ ผมเคยเปรียบเทียบให้ฟังทุกๆคนเนี่ยเราปฏิบัติ ต้องปฏิบัติทุกอย่างผิดก็ปฏิบัติ ปฏิบัติยังไงผิดก็เลิกมันอยู่ ถูกก็ปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติยังไงก็ดำเนินมันต่อไป มันจะไปตรงไหนเนี่ยมันต้องปฏิบัติเรื่อยๆไปอย่างนี้ การปฏิบัติ ที่เรียกว่าปฏิบัตินั้นถ้าไม่เป็นเช่นนั้นมันก็วิบัติมันเป็นวิบัติ เก็บทุกอย่าง เก็บไปทุกอย่างพิจารณาไปทุกอย่าง เกี่ยวกับการปฏิบัตินี้ ที่อยู่กับผมนั่นเนี่ยที่ผมทำไปนี่หรือพูดไปอย่าเพิ่งมาเข้าใจว่ามันถูก แต่พึ่งอย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันผิด เพราะอะไรเพราะเรายังไม่รู้จักผิดจักถูก ถ้าเรารู้จักผิดจักถูกเราก็สบายกันนะสิจะภาวนาอีกไหมมันหมดนะมันไม่เสียแค่นี้ เนี่ย คนอื่นทำผิดคนอื่นทำถูกอย่าอย่าเพิ่งพูดไป นึกในใจก็อย่าเพิ่งเชื่อมันเถอะครับฟังมันไว้ ก็เพราะตัวเรายังไม่รู้จักถูกและผิดจะไปดูคนอื่นได้ยังไงมันไม่ได้ ฉะนั้นเป็นทำเหมือนเป็นหนึ่งว่ามัน อืม นะ ทำเหมือนเป็นหนึ่งว่า โค มันกินหญ้า ก็จับมันมาปล่อยใส่ใส่สนามหญ้าที่มันมีหญ้าเนี่ย โคมันกินหญ้าก็จับมันมาปล่อยใส่สนามหญ้า ถ้ามันไม่รู้จักถ้ามันไม่รู้จักถ้ามันไม่กินหญ้ามันก็ไม่รู้จักหญ้า มันก็เป็นสัตว์อย่างอื่นไปแต่นั่นแหละ ที่เราตั้งใจมาปฏิบัติแล้วมาถึงที่ปฏิบัติแล้วเราไม่ปฏิบัติเนี่ย มันก็เป็นคนไม่มีศรัทธาหมดความหมายแต่นั้นเอง นี่ เรื่องปฏิบัติทุกอย่าง เราก็เพิ่งเข้าใจว่าถูกหรือผิด ผิดก็ถูกนี่เป็นธรรมดาของมัน แต่ว่าเราก็ต้องปฏิบัติมันทุกอย่าง อืมถ้าเราเห็นว่ามันผิดแล้วเราก็ปฏิบัติว่าเลิกมันอันนี้ อืมเนี่ยเรื่องคนอื่นยกว่าอีกส่วนหนึ่ง อย่ามาปะปนกับเรื่องของเรามันคนละเรื่องกันอีก เรื่องคนอื่นกับเรื่องของเรามันคนละเรื่อง เรื่องคนอื่นก็ของคนอื่นครับ บางคนก็ไปยุ่งกับคนอื่นเขาจึงกลัวเราเป็นทุกข์ นะ ยุ่งกับเรื่องคนอื่นเขาจนเราเป็นทุกข์อยู่ไม่ได้ อันนี้อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรนี่เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ เรื่องคนอื่น แต่คนอื่นเขาทำ เขาไม่เป็นทุกข์แต่เราทุกข์ นะ คนอื่นไปขโมย คนขโมยเขาไม่กลัวแต่คนไม่ขโมยกลัว อันนี้มันก็แปลกเหมือนกัน จะว่าคนโง่หรือฉลาดไปดูเองเถอะ เนี่ย อืมอยู่ไม่ได้เพราะเรื่องคนอื่น อย่างนี้ก็มี อยู่ไม่ได้เพราะเรื่องของตัวก็มีเห็นไหม นักปฏิบัติเราต้องคิดอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่าอันนั้นผิดอันนั้นถูกแล้วเราก็ไม่ต้องศึกษาสิ อย่างนี้เราจะไม่รู้นะ อืมสักที่ว่านั่นมันผิดนี่มันถูกแต่นั้นแหละพูดได้เห็นได้แต่ว่า มันจะผิดถูกจริงๆนั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เลย เราก็ยังไม่รู้มัน แต่เราเพิ่งศึกษามัน ศึกษามันไปอยู่เสมอ อย่างเรื่องของคนอื่นนั่นไม่ควรเอาเข้ามาใส่ใจเขาเลยให้มันเดือดร้อนมันคนละเรื่อง แต่ต้องพิจารณา อันนั้นก็เป็นเครื่องประดับปัญญาของเราเหมือนกัน อืม ไม่ใช่ว่ามันเสียหายอะไร ไอ้ที่มันผิดนั้นมันก็ดีเราได้ศึกษาเราจะรู้มัน ไอ้เรื่องที่มันดีนี่มันก็ดี เราจะได้ศึกษามัน แต่เราไม่เพิ่งเข้าทางไหนทางนั้นแหละเพราะเรายังไม่รู้ เพราะเรายังไม่รู้เพราะเรื่องของเราเราก็ยังไม่รู้ตามเป็นจริงใช่ไหม สิ่งที่ไม่ควรโกรธทำไมมันโกรธขึ้นล่ะ สิ่งที่ไม่โลภมันทำไมมันไม่โลภขึ้นล่ะ แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกให้ละทำไมไม่ละล่ะ จะว่าเรารู้ยังไง ฉะนั้นจิตของเรานี่ไม่ควรเชื่อมันจึงปฏิบัติตรงกันข้ามไปเลย พอปฏิบัติตรงกันข้ามแล้วเราจะแยกกันออกเราจะรู้จัก อันนี้มันเป็นความจริงอันนี้เป็นตัวปลอมใช่ไหม อันนี้มันเป็นจิตไปแล้วอันนี้มันเป็นอาการจิตไปแล้วอันนี้มันเป็นกิเลสอันนี้มันเป็นอารมณ์ เราจะรู้เห็นว่าทำสิ่งทั้งหลายแล้วมีควรละสิ่งนี้ควรบำเพ็ญ ความรู้สึกอันนี้มันจะเกิดขึ้นมา สองอย่างนี้เกิดขึ้นมาบ่อยๆบ่อยๆเมื่อเรารู้ข้างหนึ่งข้างหนึ่งมันก็หายไปแล้ว เสนอตัวไม่ขึ้น ผ่านไปผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆฉะนั้นตามปกติของเราก็จะเกิดขึ้นมาอีก ในขณะหนึ่ง ในขณะที่ปกติอย่างนี้มันก็เป็นไปอีก ในขณะที่มันสูงละเอียดไปกว่านั้นมันจะเปลี่ยนจากปกตินี้ไปอีกก็ได้ เราเพิ่งเรียนมันเท่านั้นแหละเราดูมัน อืม อืม แล้วการรักษาศีล การปฏิบัติศีลนี้มันไปจบอยู่ที่ตรงไหน มันไปจบอยู่ที่ตรงว่า เรารู้แล้วเราก็เลิกมัน ไม่สงสัย ไม่สงสัย อายแล้วก็กลัว อันนี้เป็นหลักใหญ่ที่สุดเลยทีเดียว ไม่ต้องรู้ทางพระไตรปิฎกหรอก ไม่รู้ทั้งแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์หรอก รู้ว่ามันกลัว กลัวอะไรกลัวสิ่งทั้งหลายทั้งหมดน่ะ ไอ้สิ่งที่มันผิดนี่ไม่ดีกลัว อาย กลัว มีอายมีกลัวมีอายมีกลัว ประจำใจของเราอยู่ ทั่วมีถ้าหากว่ามีอายมีกลัวประจำใจเราอยู่เนี่ยแต่ความระมัดระวังมันเกิดขึ้นมา ความเผลอเรออย่างอื่นมันก็ไม่มี นี่ อันนี้มันบังคับไปในตัวมันแล้วนี่เรียกว่าเราปฏิบัติ ฉะนั้นไปถึงครูบาอาจารย์อื่นแต่ให้ขอนิสัยท่านบอกว่าขอนิสัยคืออะไร อืม ให้ขอนิสัยแต่อย่าเพิ่งขอนิสัยง่ายๆ จะไปดูด้วยเหลี่ยมพิจารณาดีๆถ้าเรารู้เราขอนิสัยถูกนิสัยก็ขอนิสัยคือเปลี่ยนนิสัยนั่นเอง เปลี่ยน คนพูดมากเปลี่ยนเป็นคนพูดน้อยคนมักมากเปลี่ยนเป็นคนมักน้อย อืมคนมักวุ่นวายเปลี่ยนเป็นคนสงบระงับ คนเคยคลุกคลีหมู่คณะเปลี่ยนที่คนสงบอยู่คนเดียว มันต้องเปลี่ยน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 ไปทีนี้ ทีนี้วัดนี้ ที่พวกท่านทั้งหลายมาใส่ในวันนี้ หลายๆวันมาแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ผมยังไม่เคยรับพระในที่นี้ไว้หลายองค์เพราะที่นี่ขาดหลายอย่าง บ้านก็อยู่ไกลบิณฑบาต นะ อืมแถวๆนี้ อยู่ไกล ฟ้าฝนก็ไม่ค่อยดีผู้คนก็ไม่ค่อยอุดม แต่ก็ตามเถอะไม่กลัวเหมือนกันขอแต่เราปฏิบัติดี ญาติโยมทั้งเขาดีใจเหลือเกินที่ได้ ถวายอาหารพระผู้ประพฤติปฏิบัตินี้ จะหมดมากหมดน้อยเขาก็ไม่ว่าเลยเขาดีใจเขา เราเป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างนั้น ฉะนั้นอยู่ในวัดนี้ปีนี้ ได้เจ็ดพรรษาแล้วผมได้ทำไว้ ปีนี้ได้มาพัฒนาใหม่ปีนี้การยุ่งเหยิงนิดหน่อย ทางนาคทางเณรทางพระที่มาอยู่ ผมอยากจะทำถนนกันในเกาะนี้เพื่อกันไฟ มันเป็นภัยมากเหลือเกินครับ ในเกาะนี้ผมเห็นว่าจะเป็นสิริมงคลแก่พวกผู้ประพฤติปฏิบัติทั้งหลาย แต่พยายาม ที่ขอแรงพระเณรเราเป็นเวลาครับ ช่วยกันไปถ้าที่ทำได้ไอ้พวกเณรพวก หน้าที่ขุดดินฟันไม้อะไรก็ทำไป ที่พระเราทำอะไรไม่ได้เราก็เขี่ยดินเขี่ยหญ้าเขี่ยไอ้ก้อนไม้อะไรไปเรื่อยๆไป ครับทำแค่นี้ อืม เพื่อให้เป็นที่อยู่ของเราให้สะดวกแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ อืม ที่ผมทำอะไรต่างๆนี่ผมก็ทำไปเพื่อไอ้พวก พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านี้ อืม ฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายมีสติอย่าเพิ่งว่าทำงาน ไม่ได้ปฏิบัติอย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้นครับ ทำงานก็คือการปฏิบัติ ถ้าเราว่าคิดคิดว่าทำไม่ทำงานไม่ได้ปฏิบัตินั่นยังคิดผิดครับต้องไปคิดใหม่อีกครับให้มันรู้จักว่าทำงานมันคือปฏิบัติ เรื่องปฏิบัตินี่มันติดอยู่ทุกขณะ ไม่มีที่ไม่ได้ปฏิบัตินั่งอยู่เฉยๆก็เลยปฏิบัติไปที่ไหน